สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเน้อ มื้อนี้กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง แม่ให้เข้ามาบ้าน เข้ามาบ้านเนาะ เข้ามาซื้อยาให้แม่ แล้วก็เข้ามา อิหยัง เข้ามาซื้อยาให้แม่เนาะพี่น้อง แล้วก็ มาสิมาเอาหน่อไม้อิหยังอีหยาเนาะออกไปกิน แล้วก็ ก็เอาเห็ดเข้ามาขายเลยมื้อเช้านี้เนาะ เพราะว่าได้เห็ดไข่ ได้เห็ดไข่แล้วก็เอามาขายได้เงินสิบห้าพันกีบพี่น้อง <laughs> แล้วก็บัดนี้สิมาเอาหน่อไม้พี่น้องนี่ สิเอาหน่อไม้ไปกินนี่ หน่อไม้ก็ใหญ่อยู่ สิเอาหน่อไม้ เพอหน่อไม้ที่ปลูกไว้มันก็เข้ามาเบิ่งบัดนี้ป๊าพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บงหวานก็กักซากอยู่ หน่อไม้เลี้ยงน้องก็เต็ม หน่อไม้กิมซุงก็ยอดใหญ่ๆอ้วๆเลยนี่พี่น้อง ก็เลยว่าสิมาเอาหน่อไม้สับหน่อไม้ออกไปนาเนาะ พอได้แบบ ได้ต้มได้แกงกินนะพี่น้อง ป่ะพี่น้องบัดนี้มาสับหน่อไม้กันเลย มาหาหน่อไม้ว่ามันสิหลายบ่ นี่พี่น้องนี่ อันนี้ก็หน่อไม้กิมซุงนี่บักหลายๆยอดนี่ก้อนนี่ ก้อนนี้มีสามยอดเนาะ นี่ก้อนนี้ได้สามยอดพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ทันสับ <laughs> ยังบ่ทันสับพี่น้อง ข้อยสิอั่นยังหาเสียมบ่เห็นอยู่ กำลังหาเสียมอยู่กับปานนั้น นี่ อันนี้ก็เป็นสวนมันพี่น้อง สวนมันก็งามอยู่เดะ นี่อ้าตัวนี้คักอีหลี มาบ้านพี่น้องเอ้ยนี่นะ มาจอบเบิ่ง อ้าหน่อไม้ตัวนี้งามอีหลีนี่ พอดีแกงเลยพี่น้องตัวนี้โอ้ยสวยนี่ อันนี้ก็เป็นกิมซุงคือกันนี่ อ้ายปลูกไว้แต่ปีกายนี่ โอ้ย ข้อยสิมาเบิ่งก่อน ข้อยสิเอาแต่หน่อไม้เลี้ยงน้อง เพราะว่ากิมซุงอะมันใหญ่โพด ย้านกินบ่หมด เอาไม้เลี้ยงน้องกับหน่อไม้บงหวานไปกิน นี่เลี้ยงน้องตัวนี้ก็มันเป็นจนเป็นเหี่ยวพี่น้อง ผู้เจ้าไปปะจนเป็นเหี่ยว อื้อ นี่นะ นี่คักอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ อื้อ อูอูอูลวดอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ป๊อน่ะทางนั้นกำลังออกคักอีหลี มันหลายแรงอีหน่อไม้นี่ อ้า งามอีหลีพี่น้อง คือสิอ่อนอวยรวยอยู่ คักอีหลีบัดนี้ ไปบัดนี้สิไปเบิ่งหน่อไม้เลี้ยงน้องอีกก่อน ข้อยสิเอาตัวนี้แหละอ่อนๆงามเสียมก็บ่มี อื้อ นี่น่ะ ขาวเฮ็ดกักซากอยู่ เสียดายบ่มีเสียม เสียมก็เอาออกนาแหละพี่น้องเอ้ยดวงหนึ่ง ตัวนี้เป็นหน่อไม้บงหวานพี่น้อง อ้า ยอดงามคักอีหลี เข้ามาบ้านแล้วก็หาเอาแบบซี้แหละพี่น้องเอาไปกิน หาเอาผักเอาหญ้าแล้วก็ ออกไปพอได้กิน เอาไปต้มจ้ำแจ่วกิน อื้อ อื้อ อ้า ตัวคักอีหลีตัวนี้ ตัวนี้เป็นหน่อไม้บงหวาน ยังบ่ฮอดอันนั้นซ้ำนี่ นี่ นี่พี่น้อง งามคัก ทางในมันกับเฮาก็สิเอาทางใน ตัวนี้มันใหญ่เอาซะนี่ ว่าอยากจงอยู่ค่ะ นี่ นี่ อ่าพี่น้อง เอาเลย เอาสิเอาพอได้กินพี่น้อง นี่ ตัวนี้ จะเอามันสิหก ตัวใดมันอยู่ในเราก็สิเอามันนี่ เพราะเราบ่อยากให้มันแบบเกิดหลายทางใน อืมคักอะไร กินแต่หน่อไม้เอ๊ะ เอาไปคั่วนี่ ยอดอ่อนๆงาม หลายตัวนี่ฮะ ปะไว้มันก็อันน่ะพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าหากันทิศหนึ่งออกไปนอนนา หน่อไม้ยังเต็มอยู่เลย นี่ อ่าเด้อ เออ ขนาดว่าอยู่ในบ้านยังบ่จักเฮ็ดจักหยัง เมษามักกินเด้ ขัวกินกับเมษาแซ่บ หน่อไม้เลี้ยงน้องแล้วบางทีว่าสิเอาไปมอบกิน เออ หมดแล้วก่อนเอาซะตัวนี้ บ่งามไปแล้ว เอาไปกอใหม่พี่น้องหลายๆเติบเลย ปะไว้แล้วมันสิน่ะ ต้นแข็งๆ กระดานแล้วบ่จักหยัง อืม เออเอา อืม นี่คือไม่ได้สีเงาแต่ว่าเราสิเอาออกปะไว้มันก็ มันก็แก่ซื่อๆ เฮาบ่อยากจ่งให้มันแก่ ตัวนี้เดี๋ยวเราสิปอกเอาเด้อตัวนี้ ทุกคนตอนนี้กาก็ได้หาหน่อไม้แล้วแหละพี่น้อง นี่ปอกหน่อไม้เรียบร้อยได้ได้พอได้แกงพี่น้องก็เอาบ่หลายเนาะเพราะว่าเอาไปเราก็กินแต่หน่อไม้หลายมันก็กินบ่กินหลายก็เบื่อเนาะพี่น้องกินหน่อไม้หลายก็เบื่อ แล้วก็มื้อนี้ได้อิหยังมาฮอบแลงแล้วก็ได้ยาให้แม่เนาะแม่ให้ซื้อยาให้พี่น้อง เป็นยาอันนี้แล้วก็ได้หมากม่วงพร้อมพี่น้องหมากม่วงโต้นพี่น้องม่วงโต้นก็ต่อยเอาในกกตัวเองแล้วก็ พาออกมาอั่นเหลาไม้ก็ปานนั้นพี่น้อง เหลาไม้อันนี้เหลาตอกสิไปจักว่าสิสานกระเตี่ยวมวยแม่บอกให้สานกระเตี่ยวมวยบ่รู้ว่าสิเป็นหรือบ่สิลองสานเครื่องจักรตอกแล้วออกไปสานอยู่นาเอาตัวนี้ แล้วก็ มื้อนี้ก็ อั่นได้เห็ดไข่เนาะพี่น้องได้เห็ดไข่หลายเติบแล้วก็เอามาขายพี่น้องเอามาขายแล้วก็ได้เงินอยู่สิบห้าพันกีบพี่น้องได้เงินสิบห้าพันกีบแล้วก็มาซื้อ ซื้อขนมให้เมษาพร้อม ซื้อขนมให้เมษาก็สิบพันกีบพี่น้องก็ยังเหลือห้าพันกีบปานนี้ <laughs> ก็เฮ็ดหั้นพี่น้องเอ้ยแบบคือเว้าหั้นแหละเนาะอยู่บ้านเรามันแบบ เฮ็ดบักหลายมันก็ขายบ่บ่แพงปานใดจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้กาก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเพราะว่าฟ้าวแรงอีหลีฝนก็กำลังมาแม่บอกให้ออกไปไวๆเด้อแบบบ่มีผู้เบิ่งงัวเบิ่งหมออิหยังหั้นนะ แล้วก็กาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอมกขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งคลิปกาตั้งแต่ต้นจนจบ.